เธอนั่นไง เธอส่งสายตามาว่า เธอนั่นไง
เราจะไปไหนกันจ๋า
ตรงนี้คือ ภูแลลาวนะครับจุดชมวิวสองแผ่นดินสามารถมองไปที่ลาวได้นะ
จุดชมวิว
ตรงนู้นจะมีบ้านใหม่บ้านกลางบ้านสว่าง สามบ้านสามหมู่บ้านที่อยู่ติดกับไทย สามารถมองจากจุดนี้ได้เดี๋ยวเราพาไปดูนะครับ
อืม
เก็บวิวก่อนเก็บวิวก่อน
ถึงแล้วภูแลลาว เดินขึ้นมาเหนื่อย
เหนื่อย
มาก แต่บรรยากาศดีอยู่นะ เย็นไหม
เย็นเย็นมากอะน่าจะ
เย็นเนาะ
ตัวเลขหลักเดียวอะไม่รู้กี่องศานะ เช็คดูก่อน
นี่บรรยากาศนะ
เราก็ถึงกันแล้วนะครับภูแลลาว ภูแลลาวจะมี เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้จะมี บ้านใหม่บ้านกลางบ้านสว่างนะครับที่อยู่ตรงลาวนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นไทย ฝั่งไทยจะมีบ้านห้วยยาง แล้วก็บ่อเบี้ยภูตางนะครับ ห้วยไผ่ ประมาณนี้นะครับภูแลลาวมองไปจะเห็นฝั่งลาว
เดี๋ยวบ้านกันยังจ้า
ภูแลลาวนี่ต้องเข้าทางบ้านห้วยไผ่นะครับ แยกออกจากทางบ้านห้วยยาง บรรยากาศดีมากเลยนะครับหนาวมากครับ ช่วงนี้ก็ เจ็ดองศานะครับช่วงเช้าเช้าตรู่เลยหมอกคือเย็นมากครับ ผมก็อยู่บ่อเบี้ยนะครับแล้วก็แวะมาเที่ยวครับ ว่างๆ
ออโต้ไม่ไม่ใช่เอ็ม
ตะกี้ก็ไปสอบถามเข้ามาแล้วนะครับค่า เต็นท์เช่าก็สามร้อยแต่ถ้าเอามาเองก็เท่าไหร่นะ
หลังละหนึ่งร้อยถ้าหลังใหญ่ก็สองร้อย
ใช่
เต็นท์นอนได้สามคนของอุทยานนะคะ
ไม่มี ค่าคนนะครับมีแค่ค่าเต็นท์อย่างเดียว ไม่หนาวไม่ไกลไม่ใช่บ้านโคกนะครับ เป็นยังไงบ้างมาเที่ยว
หนาว
กี่องศาเนี่ยประมาณ
ก็ดูไปแล้วไม่ใช่เหรอเท่าไหร่อะ
ประมาณเจ็ดองศานะครับ
หนาวจริงหนาวทั้งวัน
ใครอยู่ในอุตรดิตถ์หรือว่าอยู่สถานที่ใกล้เคียงก็มาได้นะครับที่อำเภอบ้านโคก
ใช่วิวอยากวิวก็สวยอยู่นะคะ
ภูแลลาว
ไปชมวิวภูแลลาวกันนะคะไป โอ้ยไม่จับจังหวะ ตรงตีน
วิวอย่างได้อะ